สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Caster Engine นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำประดับนะครับ Bakonawa นะครับ แบบวิธีที่ติด 100% นะ ต้องบอกว่าไม่ยากเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับ ให้เรามาที่ Malaya Field 01 นะครับ ก็คือจากเมือง Malaya ให้ออกมาทางขวานะครับผม แล้วก็มาประมาณกลาง map นะครับ โดยถ้าเราอยากจะทำประดับนะครับ Bakonawa หรือว่าจะเป็น Bangungot หรือ Buwaya ตัวอื่นๆเนี่ยเราจะต้องมั่นใจก่อนนะครับว่าเทศกาลเนี่ยเปิดแล้วนะครับผม โดยเทศกาลที่เมือง Malaya เนี่ยสามารถเช็คได้ที่ NPC ตัวนี้นะครับ ตัวที่มีชื่อว่า Festival Helper Boy ตัวนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเราคุยกันไปมันก็จะบอกนะครับ อย่างตอนนี้เทศกาลเปิดแล้วนะเนี่ยตัวน้องคนนี้เขาจะบอกว่า 55 ความสนุกสนานPintados Festival เต็มอัตรานั่นก็คือเทศกาลเปิดแล้วนะครับ แต่ว่าช่างสักประจำหมู่บ้านจะสักเฉพาะช่วงเทศกาล Pintados เท่านั้นเองนะครับ ว่าถ้าสมมติไปคุยแล้วเนี่ยเขาไม่ได้คุยแบบนี้เนาะจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการบริจาคของนะครับ ซึ่ง ทั้งเซิร์ฟเวอร์เนี่ยผู้เล่นเนี่ยก็ต้องมาช่วยกันบริจาคนะครับ ก็จะมี ตัว Lesser Agimat เนี่ย1,000 ชิ้นนะครับ แล้วก็ตัวน่าจะเป็น silver นะครับ ตัว silver เป็นสร้อยที่ตกจากมอนใน Malaya เนี่ยอีก1,000 ชิ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นสีนะครับ สีย้อมนะครับ สีอะไรก็ได้อีก 200 ชิ้นนะครับ ก็เมื่อผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยบริจาคของเนี่ยครบแล้วนะครับดังต่อไปนี้ก็จะสามารถที่จะเทศกาลก็จะเปิดนะเปิดทีก็จะเปิดเป็นระยะเวลา 7 วันนะครับ พอเรารู้ว่าเทศกาลกำลังเปิดอยู่นะครับ เราก็จะสามารถทำประดับได้นะครับ หรือว่ารอยสักนะก็ให้เดินเนี่ยนะถ้าเทศกาลเปิดก็จะมี NPC ขึ้นมาเนี่ยยืนแถวเรียงต้อนรับเราอยู่นะครับ ทั้ง2แถวนะครับผม แล้วก็ให้เดินเข้ามานะครับ จะพบกับคุณลุงคนนี้ครับ นี่ครับ Tattooist นะฮะคนนี้นั่นเองก็คือจะเป็นนักสักนะฮะคนนี้นะครับ จะโชว์อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำประดับให้ดูนะครับ นี่นะครับผมก็ขึ้นกับว่าอยากจะได้รอยสักอะไรนะครับ ถ้าเป็น Bangungot เนี่ยก็ใช้ยัน10 อันนะครับ ใช้ชิ้นวิญญาณนะครับ แล้วก็ตุ๊กตา Bangungot นะครับ จะเป็น Buwaya เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ ยัน10 อัน วิญญาณ แล้วก็ตุ๊กตา Buwaya นะครับBakonawa นะครับก็10 วิญญาณ 1 แล้วก็ตุ๊กตา 1 นะครับโอเคเช็คของกันนะครับตอนนี้ผมเตรียมมาแล้วนะครับ ก็เป็นวิญญาณ Bakonawa อันหนึ่งนะครับ ตุ๊กตา Bakonawa นะครับผมแล้วก็ยัน Ancient Grudge นะครับ ตัวนี้10 ชิ้นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็คุยกับคุณลุงได้เลยนะครับ โอ้ทำไมท่านถึงอยากสักล่ะ นะครับ แล้วก็คุยกับมันนะครับ บอกว่าข้าอยากสักนะครับ ท่านควรมาให้ตรงกับช่วงเทศกาลนะ เนี่ยมันมีเวลาไม่มากหรอกในการสักนะครับผม เราจะเริ่มเลยไหมเจ้าอยากได้รอยสักอะไรนะครับ ก็คุยไปนะ แล้วก็บอกว่านี่มันก็จะให้เลือกนะครับว่าอยากได้รอยสักอะไรผมจะทำ Bakonawa นะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์พวกนี้นะครับเต็มไปด้วยพลังงานศักดิ์สิทธิ์ข้ามั่นใจว่าเราจะสามารถสร้างรอยสักสุดยอดได้ก็คุยไปนะครับ แล้วมันก็จะเตือนเราตลอดนะว่ากรุณาอย่าขัดจังหวะในระหว่างที่ข้ากำลังทำนะครับ ถ้าอยากให้มันทำออกมาไม่ผิดพลาดนะครับพูดง่ายๆคือ เทคนิคอยู่แค่นี้ครับให้เราเรื่องจุดๆๆตลอดนะก็คือเราต้องไม่กวนคุณลุงนะครับก็ปล่อยให้คุณลุงเนี่ย ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะเราก็ค่อยๆกดนะครับไม่ต้องรีบนะครับ นี่เนี่ยสมมุติว่าถ้ามันมีข้อความแบบเนี้ยอย่าไปทักเขานะครับให้เลือกจุดๆๆเสมอนะครับ นี่แล้วก็ อย่าไปตกใจนะฮะแล้วก็คุยไปเรื่อยครับค่อยๆกดนะอย่ากดรัวนะครับ แล้วก็เลือกจุดๆๆอีกนะครับนี่เลือกจุดๆอีกเขาจะถามอะไรเราไม่สนใจครับเราจุดๆๆอย่างเดียวนะครับ นี่มีครั้งหนึ่งก็จุดๆๆปีครับผมจุดรัวๆนะครับ คือเราอย่าไปกวนเขาอะอึมอำอะไรก็ค่อยๆตอบไปนะครับ แล้วดวงกลางของช่างสักเป็นประกายหลังจากที่จ้องมองท้องฟ้าได้สักพักจากนั้น เขาทำลาย Piece of Bakonawa Spirit ด้วยมือของเขาเองมันก็จะเขียนให้เราตกใจขึ้นนะครับนี่แตกเป็นผงละเอียด แล้วก็อย่าไปตกใจครับจุดๆๆอีกครับ นี่ นะครับมันก็จะมีแบบเอฟเฟกต์อะไรกวนใจเรานะครับผมแบบจะพังหรือเปล่าอะไรเงี้ยอย่าไปสนใจนะครับ นี่ได้แล้วครับเรียบร้อยนะครับเห็นไหมเสร็จนะครับขอโทษที่ทำให้รอนานเพราะมาคุณค่าเพราะข้าไม่ได้สร้างเปี่ยมด้วยคุณภาพแบบนี้มานานแล้ว โอเคครับก็เป็นอันจบพิธีนะครับบาเราก็จะได้ tattoo ไปขายนะครับนี่ดูซิอยู่ไหน นี่ผมมีชิ้นนึงได้ชิ้นหนึ่งนะครับนี่ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เทคนิคง่ายๆนะครับก็คือค่อยๆกด enter แล้วก็เลือกจุดๆๆอย่างเดียวนะครับประดับของคุณก็จะไม่เสียหายครับ ก็วันนี้ Caster Engine ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ